ท่านเชื่อว่าความทุกข์นั่นคือความจริงไหม
เชื่อ
ท่านเชื่อว่ามีเหตุผล อยู่เบื้องหลังความทุกข์ไหม
เชื่อ
ถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ ความทุกข์จะยังคงอยู่ แต่ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วย เหมือนกับ ความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดด
เจ้าไม่ได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูด เจ้าพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมา เจ้าพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมา ไม่เกี่ยวกับศาสนา เจ้าบอกว่ามีหนทางสู่การไถ่บาป เจ้าปลุกสติปัญญา และทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง เจ้าเข้าใจตัวเอง และเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ข้ามีคำถาม ทั้งศาสนาทั้งขนบธรรมเนียม และทั้งการบูชา มันไร้ประโยชน์งั้นหรือ
ถ้ามีคนที่ อยากข้ามไปอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำน่ะ เขาจะทำยังไง
ถ้าน้ำไม่ลึกเกินไป ก็เดินลุยไปได้ แต่หากน้ำลึก ก็ต้องพายเรือข้ามไป หรือว่า ว่ายน้ำข้ามไป
แล้วถ้าเขา ไม่อยากเดินไปล่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำ ถ้าเขา ไม่พร้อมจะพายเรือ ถ้าเขา เอาแต่สวดขอพระเจ้า ให้อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำเข้ามาหาเขาเองเล่า
เราจะเรียกเขาว่าคนโง่ โง่ที่สุด
มันก็เหมือนกัน ถ้าเขาควบคุม ภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไถ่บาปอย่างนั้นเหรอ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเซ่น หรืออดอาหาร หรือทำพิธีอื่นๆ เขาก็ยังจะอยู่ฝั่งเดิมต่อไป